ตอนนี้ยังมีคนดูที่มาดูช่องของ Level ไฟว์ แล้วยังไม่ได้กดติดตามถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของ Level ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ก็ช่างแอบนะ <laughs> แอบจิ๊กซอว์ไว้ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลย ทางโน้นไปไม่ได้ สำรวจทุกครั้ง
お姉さん、私に力を。
เฮ้ยทำไมด่านนี้มอน บาง ลงกว่าเดิมหรือเปล่านะ มานี่มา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 อยู่ใกล้กัน
仲間たちの仇。お姉さん、私に力を。
โอเค ขึ้นบนก็ได้ลงล่างก็ได้แต่ลงล่างก่อนละกันนี่ สถานที่คุ้นๆนะครับ สวัสดีครับคุณชัมพล เอาล่ะทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม ถ้าเจอสัตว์จำพวกหนูตัวเล็กที่มีขนสีขาวและหูสีชมพูให้รีบวิ่งทันที นี่แต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ นั่นสิสัตว์จำพวกหนูตัวเล็กๆแบบนั้นมันจะ มันก็ใช่รูปร่างเล็กนั่นแหละ เอามันก็ใช้รูปร่างเล็กนั่นแหละทำให้พวกท่านตายใจถ้าท่านโดนรูปร่างหลอกเอาแล้วก็เผลอไปแตะสัตว์ประหลาดนั่นแล้วก็ มันจะหักคอกับหลังพับครึ่งลำตัวของท่านแล้วท่านก็จะต้องพบเจอกับความตายอันแสนเจ็บปวดไอ้หนูเหี้ยนั่นแน่เลยที่เราเจอกันตอนเนื้อเรื่องหลัก ไม่ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่อันตรายแค่ไหนถ้างั้น ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะ เราต้องเอาไอ้ไอ้สัตว์ตัวนั้นมาหลอกให้พวกนี้มันวิ่งออกจากตรงนี้สินะ ไอ้ก้อนน้ำแข็งนี่ละไอ้เหี้ย ก้อนน้ำแข็งที่ทำให้กูคาใจละ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนน่าจะมีคบไฟอยู่ตรงไหนสักอันหนึ่ง ที่เราต้องอ่ะนี่ไงนี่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  คบไฟตรงนี้ อ๋อแล้วก็ลูกบอลหิมะตรงนั้นด้วยอืม อยู่ที่เดียวกันเลยนะพวกมึงเนี่ย ไม่ทางนี้ไปได้วะ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เดี๋ยวเขาไฟที่ไปเผาตรงด้านล่างก่อน เผาตรงนี้เหรอ อ๋อ จี๊ดจี๊ดจี๊ด หนูตัวนี้คุ้นๆนะ กะจี๊ดขนสีขาวหูสีชมพู มัน มันหูสีชมพูตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย ดูไม่เหมือนหูสีชมพูเลย อ๋อตรงนี้คือแอบเอาไว้สองอัน ไอหินข้างล่างก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรถ้าอย่างนั้นอ่ะ แต่เดี๋ยวเอาเอากลับขึ้นไปด้านบนก่อนเอ๊ะถ้าเราเอาไปเผาอีกรอบได้ปะไม่ได้ละ แต่ต้องกลับไปดูข้างบนก่อน อ่ะตั้งไว้ตรงนี้แหละ เอ๊ะทำไมมีกระป๋องเยอะแยะไปหมดเลยวะ ไม่อย่าบอกนะว่าเขาไฟเข้ามาได้ เอาเข้าปกติเอาเข้ามาได้เหรอ หวัดดี แฮ่เจ้ามีเพื่อนเยอะนี่นามาเป็นเพื่อนกับข้าด้วยได้ไหม กับเธอเหรอ ไม่ได้โกหกใช่ไหมเจ้าไม่ได้โกหกใช่หรือเปล่าฮิฮิมีความสุขจังเลย อ๋ออีปีศาจเนี่ยเป็นเพื่อนกับข้าตลอดไป ไอ้ดอกนี่ พูดดีๆไม่ได้นะมึงเนี่ย <laughs> ไม่ทันละ โดนเสียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะเราไม่รู้จักกันดีพอเพราะเจ้าไม่ใช่มนุษย์ยังไงล่ะ ทำไปถึงกีดกันข้า เจ้าไปไหนไม่ได้ทางนั้นเจ้าจะไปจากที่ไม่จนกว่าจะยอมเป็นเพื่อนกับข้าอ้าว อย่างนั้นนะ ก็จะไปอ่ะทำไมอ่ะ อืม เราต้องเอาไอ้นี่มาดักใช่ไหม ไม่ใช่สิ ไม่น่าจะใช่อย่างนั้น ที่เราทำอะไรลงไปเนี่ย คือคือตั้งแผ่นนั้นหลอกเอาไว้แล้วจริงๆคือเราต้องต้องดันอันนี้ เออ เราจะไปดันไอ้ลูกนั้นทำไมวะ จุดจุดจุดพอมาลองคิดดูแล้วข้าเปลี่ยนใจแล้วละกัน ข้าไม่ต้องการเจ้าแล้ว ต่อไปนี้ข้าจะเป็น เลเวลห้า ถ้าข้าไปไหนด้วยรูปลักษณ์แบบนี้แล้วก็ข้าคงจะได้เพื่อนเยอะเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจ้า จงเล่นอยู่คนเดียวที่นี่แทนข้าไปตลอดกาลเถอะ
こんなところで負けはしない。
แม่มดกระจอก
私にはお姉さん。
เจ้ามันเป็นแค่แม่มด
私に力を仲間たちの敵。怖いんです。
กระจอก เปลี่ยนชื่อให้มันเลย
小さな死は
ใจร้าย ใจร้าย
何の意味も。
ใจร้าย ข้า ข้าเหงา มาเล่นกับข้าหน่อย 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 ทำไมมึงรู้สึกเหมือนลอล่าเลยวะ ใครนะ ข้าชื่อคารัม เป็นเทพเจ้า ไม่เจอกันนานเลยนะ เลเวลห้า เจ้าก็ได้ยินอย่างนั้นเหรอ เสียงร้องโหยหวนของวิญญาณนี่นะ ได้ยินสิก็มันพูดกับข้าอยู่ อ๋อ ก็เจ้าไม่ใช่คนธรรมดานี่นะ อย่ามากวนเวลาเล่นของข้านะ อย่ามาพูดกันแบบตรงไปตรงมาดีกว่านะ ถ้าอย่างนั้นนะ แม้ว่าภูเขาแห่งนี้จะเต็มไปด้วยความแค้นและความโศกเศร้า ข้าได้รับบรรเทาความเจ็บปวดของเหล่าวิญญาณของตนอื่นไปหมดแล้ว แต่ก็ยังหลงเหลืออยู่ที่หนึ่งที่เสียงร่ำไห้ดังก้อง นั่นก็คือเจ้าใช่ไหมล่ะ เจ้าแม่มดกระจอก อย่าเข้ามา ไม่มีอะไรต้องกลัว ข้านะ ก็บอกว่าอย่าเข้ามาไงล่ะ ข้าไม่ได้จะทำร้ายเจ้าหรอกนะ เอื้อ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ทำใจให้สบาย ข้าจะช่วยเจ้าเอากลับมาเอง พอพอได้แล้ว เสียงที่แท้จริงของเจ้า ข้า ใช่ ลองพูดความจริงออกมาสิ ข้า พูดตรงๆเลย เร็ว ข้าก็แค่อยากเล่นกับเพื่อนๆ ใช่แล้ว ใครไม่อยากกันล่ะ ข้าต้องหายไปหรือเปล่าล่ะ น่าจะไม่หายไปหรอก แค่ถือกำเนิดขึ้นด้วยรูปลักษณ์ใหม่ เหมือนกับหนอนที่กลายเป็นผีเสื้อยังไงล่ะ แล้วเจ้าก็ได้มีเพื่อนใหม่ๆด้วย เพื่อน เพื่อนใหม่อย่างนั้นเหรอ โอเค ข้าพร้อมละ อย่างนั้นสิ ใช้เวลาไม่นานหรอกนะ โอ้ คารัมแม่ง คารมได้ว่ะ หลอกปีศาจสาวให้แบบ นะ นาลีฝากความคิดถึงมาให้นะคารัม เป็นข่าวที่น่ายินดีได้จริงๆ อย่าลืมเอาชาร้อนให้เธอดื่มด้วยหนึ่งถ้วยหลังมื้ออาหาร เธอจะหงุดหงิดถ้าไม่มีของหวานนะ ข้าขอตัวก่อนนะ ถึงน้ำจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต อะไรเนี่ย อ่านไม่ทันเส้นทางของการฝึกฝนของข้าก็คือการเป็นสายน้ำที่หลั่งไหลยังที่ต่ำ หากโชคชะตาเป็นใจเราคงได้เจอกันอีก งั้นคงต้องบอกลากันอีกแล้วสินะ เลเวลห้า อืม บางทีก็ไม่รู้ว่าคารามนี่แบบ มึงเป็นผู้ชายที่สุขุมหรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบกวนตีนกันแน่นะ อ่ะ ไปต่อยังเส้นทางด้านล่าง เปิดยัง ยังไม่เปิด เดี๋ยวเราต้องเอาลูกบอลหิมะนี่มากั้นเส้นทางนี้เอาไว้สินะ ไป เปิดประตู
お姉さん、私に力を。お姉さん、私に力負けない。
ไป สับไปเจ้าหญิง นั่นแหละ
成仏完了です。
โอ้ ตรงนั้นเข้าไปไม่ได้วะ เงียบนะ โปรดอยู่ในความสงบ เจ้าชายถูกฟ้องร้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ภายในเวลาแค่สองวัน คราวนี้จะอะไรอีกล่ะ เขาทักทายยามเช้าให้ชาวอินูอิตหรือไง ครั้งนี้เราจะต้องขังเจ้าชายในฐานะก่อกบฏ เพราะเขาปล่อยคนที่เกลียดชังและต้องการกำจัดมนุษย์หิมะออกมา เขาปล่อยโคโค่แม่มดน้ำแข็งออกมา โคโค่เหรอ โคโค่เหรอ ข้าว่าแล้วเขาตั้งใจฆ่าพวกเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยเหรอ ปล่อยโคโค่ที่ถูกขังอยู่ในน้ำแข็งสีแดงออกมาได้เนี่ยนะ ใช่ ข้าปล่อยเธอออกมา ข้าปรุงยาถอนพิษน้ำแข็งสีแดงจนสำเร็จและนำโคโค่กลับมา ขนาดจะยินดีต้อนรับกลับมาของโคโค่ผู้เป็นฮีโร่อย่างน้อย อย่างน้อยไปด้วยซ้ำ และทำไมทุกคนถึง ฮีโร่กับผีนะสิ พวกเราโดนแช่แข็งกันหมด ถ้าเธอเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาน่ะ ไม่ยุติธรรม ผิดกฎหมาย กบฏ หุบปากแล้วอยู่ในความสงบ เนื่องจากความปลอดภัยของจำเลยกำลังถูกคุกคามโดยผู้ฟ้องร้องและผู้เข้าร่วมการไต่สวนด้วยกิริยาวาจาที่รุนแรง และยังไม่มีหลักฐานเพียงพอว่าการกระทำของเจ้าชายนั้นเป็นการคุกคามภูเขาชิวลิง จึงขอหยุดพักพิจารณาคดีเป็นเวลาสองวัน หลักฐานมันสำคัญอะไรกันเล่า เขาทำความผิดอยู่นะ เขาทำความผิดอยู่ ขังเขาฆ่าเขาเลย พวกนี้นี่มันทำให้กูหมั่นไส้ขึ้นทุกทีแล้วนะ มันมันหน้าหมั่นไส้ขึ้นมาทุกทีแล้วได้ อืม พวกเผ่าน้ำแข็ง เผ่ามนุษย์หิมะ
仲間たちの敵。つまんないです。成仏完了です。
อ่ะ ไปต่อ
仲間たちの敵。つまんないです。仲間たちの敵。
โยนระเบิดไป
怖いんですか？
เออ อ้าว ทำไมโดนแค่นิดเดียววะ
お姉さん、私に力を。成仏完了です。
ไปยังทางออก เอ๊ะ ตะกี้เราเก็บหมดยัง อ๋อ โอเค เก็บหมดแล้ว นึกว่าเก็บไม่โดนแล้วรีบออกมา ไป ไปยังสถานที่พิจารณาคดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะเก็บครบ เรียบร้อย โอ้ เจ้าเองเหรอ ขอโทษนะ แต่ตอนนี้ข้าอยากอยู่คนเดียวนะ โคโค่นะ แค่อยากจะมีความสุขกับทุกคนกับข้าแล้วก็เท่านั้นเอง ข้าไม่เสียใจหรอกนะที่ปล่อยโคโค่ออกมา ข้าไม่สนว่าจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะข้าได้ปกป้องทุกอย่างที่ควรปกป้องแล้ว ตรงนั้นไงเจ้าชาย เขาคงรู้สินะว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่ก็เลยมาหลบอยู่ตรงนี้ คราวนี้คิดจะทำอะไรอีกเล่า ที่รอบนี้แค่แม่มดงั้นเหรอที่ออกจากน้ำแข็งนะ โทษทีนะเจ้าชาย แต่มันหมดเวลาของเจ้าแล้วล่ะ นายพลการ์ดได้เวลาออกโรงของท่านแล้ว จริงๆก็แอบสงสัยนะ คือนายพลกราฟแม่งโดนหอกเสียบตาย แต่มันไม่ได้โดนแช่แข็งปะ เออ แล้วมันหลุดออกมาจากน้ำแข็งได้ไงวะ คือแบบมึงจะบอกว่าเอาหอกออกจากหลังแล้วมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ
負けはしない。私仲間たちの勝負けない。
อืม ไม่ make sense เอาซะเลย แต่เอาเถอะ ยังไงเขาก็อยากแค่ แค่อยากให้เราสู้กับมันอีกครั้งนึงหรือเปล่า
仲間たちの仇。
แบบไม่อยากให้เจ้าชายเป็นตัวร้ายนะ
仲間たちの仇。
ก็เลยต้องเอานายพลกราฟมาเป็นตัวร้ายในที่สุด ไอโยนระเบิดไป โบ ระเบิด รัวรัว
仲間たちの仇。
ไม่ต้อง skill กราฟ เออ
小さな勝利。何の意味も仲間たちの仇。
โอ้ย ดื้อด้านชะมัดเลย ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็มาทำให้มันจบๆด้วยมือของเรากัน เอาว่ะ โคโค่ comeback แม่มดกลับมาแล้ว เธอจะมาฆ่าพวกเราทั้งหมด จับแม่มดนั่นซะ เราจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ พวกเจ้ามันช่างน่าขยะแขยงที่สุด ใช่แล้วโคโค่ เจ้าคิดเหมือนข้าสินะ ข้าทำ ข้าไปทำอะไรให้พวกเจ้ากัน แล้วเจ้าชายไปทำอะไรให้พวกเจ้า พวกเจ้าช่างเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงจิตใจอำมหิตและเห็นแก่ตัว แต่ข้าจะไม่แตะต้องพวกเจ้าแม้แต่ปลายนิ้วเดียว เพราะยังไงพวกเจ้าก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในนรกแห่งนี้ จับเธอไว้ ถ้าไม่จับเธอไว้ให้ได้ตอนนี้เราก็ต้องตายกันหมดแน่ ยังไม่จบอีกเหรอพวกมึงเนี่ย โคโค่มึงน่าจะแบบแช่แข็งให้พวกมันตายหาให้หมดเลยนะ ถ้าเป็นซอยเล็กๆแบบนี้คงจะตามมาไม่ได้แน่ Guardian ขอเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็น Guardian นะ ข้าและเจ้าชายจะไปจากภูเขาชิวเวอริงแห่งนี้ ตอนนี้ข้าเองก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่แล้ว เธอเคยบอกว่ามันจะมีเรื่องสนุกเกิดขึ้นหรือท่านลูปีน่าจะรู้อยู่แล้วกันนะ อืม นั่นแหละสิ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องกลับมาแล้วล่ะ ไม่หรอก ข้าได้ปกป้องทุกอย่างในชิวเวอริงที่อยากจะปกป้องแล้ว รีบไปกันเถอะ ก่อนที่พวกนั้นจะตามมา พี่โคโค่ แฮ่แฮ่พี่พาข้า มาโกะ พวกมนุษย์หิมะทำลายบ้านของข้า ข้าไม่มีที่ไปแล้วพี่พาข้า ผู้คนที่นี่แยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนชั่ว ข้าคงต้องไปจากที่นี่อย่างน้อยก็เพื่อปกป้องลูกชายของข้า ทุกคนไปด้วยกันเถอะ เออ มึงสมควรจะออกมาจากภูเขาแห่งนี้แหละ จริง ไม่ควรจะอยู่หรอก ภูเขาวัวควายเนี่ย โคโค่เยนั่นเราควรทำลายเธอให้สิ้นซากมากกว่านี้ที่จะปล่อยเธอไปนะ ว่าลูปีน่าไม่น่าจะจับพวกนี้แช่แข็งกลับเหมือนเดิมได้เลย ได้ยินที่เธอพูดกับเราตอนออกจากน้ำแข็งไหม เสียสละตัวเองเพื่อภูเขาชิวริงอะไรกันไร้สาระ แม่มดสยองขวัญนั่นจะไปไหนกันนะ อืม เราควรจะเอาจากเธอที่สิ้นซากแน่ๆ ฮ่าฮ่า ข้ารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ ชิวริงนะมีแต่เรื่องสนุกตลอดเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลาทำให้รู้แล้วสินะ ว่าใครกันแน่คือแม่มดสยองขวัญที่แท้จริง เออ ทำไมจู่ๆอากาศก็เป็นแบบนี้เนี่ย ข้ามองไม่เห็นข้างหน้าเลย รีบกลับบ้านดีกว่า พร้อมกันหรือยังนะ ลูปีน่ามาแล้ว <laughs> ใช่ ลูปีน่า ชอบอ่ะ กูชอบมึงจริงๆเลย ลูปีน่า มึงทำถูกละ นี่แหละสิ่งที่เราอยากจะเห็นบนภูเขาชิวลิงแห่งนี้